สวัสดีค่ะยายแมวเดินตากก้นมันนะคะ ว่ามันน้ำไม่อยากให้ทุกคนเห็น ฝนตกนะคะทุกคน นอนก้าวตั้งไงแมวไว้อย่าเดินลงมา กลัวอีปัดเนี่ยนะ กลัวอีเบลืน กลัวมันเลือนมาก ได้แต่มันน้ำแต่พี่น้องได้แต่โอ้ย เหลืองอารามเลย โอ้โห สวยมาก โอเคนี่ก่อนนะคะฝนตก